ได้สูตรมงสูตรใหม่แล้วค่ะ
ไม่ก็พูดง่ายๆว่าเขาจะให้เป็นธรรมกับคนที่ออกจาก33มาอยู่39 คำนวณใหม่
นี่เราพูดถึงผู้ประกันตนม 33 กับม 39ค่ะ
33 กับ 39 33เดิมก็ว่ากันไปไม่มีอะไรแต่33ที่มาอยู่39เนี่ยเขามาใช้ไอ้ที่จ่ายเงินไอ้ทอนผู้ประกันตนตัวเองเนี่ยมาจ่ายมันแล้วเอามาคำนวณเนี่ยมันทำให้หายไปเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยปรับสูตรแต่การ
เป็นการคำนวณสูตรใหม่แล้ว
ก็ปรับสูตรนะพูดง่ายว่าในการคำนวณเนี่ยจะเอาตัวเลขเฉลี่ยอะไรแบบใหม่
ค่ะ
ก็ได้เงินมากขึ้นเขามีทำเป็นตารางแต่อันนี้มันเป็นตารางแล้วจะใช้จริงๆเห็นว่ามันต้องมีการขึ้นค่าเบี้ยไอ้ค่าเงินสมทบของผู้ประกันตนน่ะที่เป็นขั้นบันไดที่เคยเล่าให้ฟังแต่ว่าเอาเนี้ยอันเนี้ยพอได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ไอ้ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
นะที่ว่าเนี่ยที่ดูที่จอเนี่ยคุณนุ่น
ค่ะระยะเวลาของการส่งในมาตรา39ที่เป็นฝั่งของสีเหลืองและเขาก็คำนวณว่าสูตรเดิมเท่าไหร่สูตรใหม่เท่าไหร่และจะเพิ่มที่ว่าเพิ่มเติมมาเท่าไหร่
อันนี้คือ คือคนที่จบ 33 แล้วไม่ไปต่ออะไรเงี้ยนะไม่ส
ค่ะไม่ได้ส่งต่อ่
งต่อ1ปีนะว่าเดิมเนี่ยมันได้น้อยลงเยอะเพราะมันเอาเฉลี่ย5ปีสุดท้ายไงแทนที่จะได้
ค่ะ
3,000 ได้ 1,300 อ่ะคนที่เปลี่ยนจาก33เป็น39อ่ะอันนี้เขาก็ปรับให้ใหม่พูดง่ายๆว่าเนี่ยก็จะปรับเป็นตัวเลขใหม่ขึ้นมา
อืม ค่ะ อาจารย์สมมุติตัวเลขใหม่ที่ว่านี้ค่ะ
เนี่ยบรรทัดที่2อ่ะ 3,000 3,088 3,170 เนี่ย
เดี๋ยวสมมุติว่าระยะเวลาส่งต่อในผู้ประกันตนม39ก็คือจาก33มา39ระยะเวลา1ปีสูตรเดิมมันได้เท่าไหร่นะคะ
สูตรเดิมได้ 2,700
ถ้าสูตรใหม่ล่ะ
สูตรใหม่ได้ 3,000
ก็เท่ากับว่าเพิ่มขึ้นถ้า2ปีอะคะ
เพิ่มขึ้น จะเดิมไม่ได้ 2,500 3,100 3ปีเดิมได้
และสูตรใหม่ 3ปี
2,100
แล้วสูตรใหม่ค่ะ4ปี
3,200 เดิมได้ 1,700
แล้วสูตรใหม่
3,300
5ปี
ได้ 1,300 เนี่ยที่ผมเคยด่ากองทุนประกันสังคมว่ามึงไม่โทษคุณไม่บอกกับผู้ประกันตนนะว่าการโยกจาก33มาต่อ39แล้วจ่ายคนเดียว432บาทเนี่ยที่มันคำนวณจากรายได้เนี่ยมันเป็น
แล้วสูตรใหม่ <laughs> เอาเพราะๆหน่อย เบาๆหน่อย ค่ะ อืม
4,900 กว่าบาทเท่านั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะมันไม่ได้
ค่ะ
15,000 น่ะมันได้เงินน้อยลงเขาไม่บอกเขาก็บอกเนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์ในการไปรักษาพยาบาลอะไรเนี่ยแต่เขาไม่ได้พูดถึงบำนาญชราภาพ
ค่ะ
พอเปิดมาดูโอ้โหมันหายไปเยอะเพราะอันนี้มันรับไปจนตายอ่ะ
อืม อืม
ไอ้เนี่ยเป็นความ ของสำนักงานประกันสังคมที่ไม่บอกความจริงผมด่าไปหลายรอบแล้วดีแล้วที่แก้นั่นน่ะ
ค่ะ อาจารย์ช่วงนี้หลายเรื่องก็ถาโถมสำนักงานประกันสังคมนะคะ
ช่างมันเถอะมันมีกับคุณบริหารเงินคนผู้ประกันตนเป็น20ล้านคนคุณต้องไปรับผิดชอบไม่เกี่ยวหรอก